เงินเดือนออก ได้กินอาหารเม็ดเห็นไหม ไม่ใช่ขนมปัง เออ ช่วงนี้เงินเดือนออกแล้ว
Nee, nee, nee. Do it from your hand.
ฮะ
Do it from your hand.
ฮะ
Hold your hand out.
เอาไป ไป ไป เนี่ย นี่เป็นเห็ดใบ หมดแล้ว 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 ได้แค่นี้ นะ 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 จะตีกัน จะตีกันได้ยัง เฮ้ย โน หมดแล้ว ฟินิชแล้ว ฟินิโต โอนก่อนตัวละ หมดอีหลี หมด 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 ไปมาหากัน จะมาหาใหม่ เออ หมดแล้วครับ หมด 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 หมดแล้ว หมดจุนปุน หมดจุนปุน อ่ะ สุดหล่อ สภาพสิ โพสหน่อย โพสหน่อย สุดหล่อ ยิ้มหน่อย ยิ้มหวานๆ ยิ้มหล่อๆ ยิ้ม โอ้ย นกบินอยู่บนฟ้าโน่น ลมแรง